ตอนนี้ คุณฟังนะ เวลาของคุณมันคือเหมาะที่สุดที่คุณจะลงทุน ถ้าสมมุติเปรียบเทียบที่ครูเดินมา4 ปี 5 ปี ตีไป5 ปี รวมตอนที่ครูยังไม่ได้ขายแบรนด์นพเก้ารวมที่ครูยังไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์ด้วย5 ปี 5 ปีแสงเห็นไหม5 ปี แล้วนี้ก็ปักหมุดใหม่5 ปีแสงมันจะพุ่งเบอร์ไหนล่ะ ตอนนั้นนะคะยังไม่ได้ทำแบรนด์ตัวเองนะ แต่มองภาพใช้สมองอะค่ะใช้สมองมองภาพทำจริงลงจริงคิดจริงอะไรจริงทุกอย่างเลย เดินมาจดทุกก้าว ทำทุกอย่าง เพราะไม่เชื่อว่า ขายออนไลน์จะรวยไม่เคยเชื่อค่ะ ไม่เคยเชื่อเพราะอะไรเพราะครูมีลูกน้องเป็นร้อยคน ทำธุรกิจหมุนเงินเป็นหลักร้อย แล้วมาขายออนไลน์กำไรหลักสิบ กำไร30 40ต่อชิ้นเมื่อไหร่กูจะรวยวะคิดอย่างนี้เลยค่ะคิดแบบนี้เลยนะคะแต่บังเอิญว่าตอนที่ครูขายออนไลน์ ครูไม่มีตังค์ ครูเป็นหนี้ ความคิดครูมันก็เลยคิดว่าลองดูสักตั้งวะลองสักตั้งวะพรลองสักตั้งวะพรอยู่แบบนี้ค่ะท้อไหมโคตรท้อท้อเพราะอะไรดูเงินในบัญชีเมื่อไหร่ก็หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักร้อยหลักพันหลักร้อยหลักพันท้อไหมโคตรท้อเพราะอะไร สมัยก่อนเจ๊ชอนเปิดบัญชีทีหลัก10 ล้าน30 ล้าน50 ล้าน100 ล้านค่ะเจ๊ชอนเปิดบัญชี30 50เล่มเป็นแบบนี้ทุกเล่มค่ะ เปิดมาเล่มนี้3 ล้าน5 ล้านโอ้มาแบบนี้เลยค่ะ แต่พอมาเป็นครูพี่พรตอนนั้นเป็นพี่พรเฉยๆ ตอนมาเป็นพี่พรเปิดมา300กว่าจะได้กำไร1,000หืดขึ้นคอ กูจะรวยได้ไงวะไหนมันบอกขายออนไลน์ได้บ้านได้รถวันเนี้ยอย่างเงี้ยค่ะ ไหนบอกว่าขายออนไลน์แล้วจะได้บ้านจะได้รถกูจะขายนานแค่ไหนวะ คุณ นี่คือประสบการณ์ตรงๆที่ครูจะถ่ายทอดให้คุณใน5 EP ค่ะ เอามันแบบถึงน้ำถึงเนื้อถึงพริกถึงขิงกันไปเลยแล้วก็เอาวิชามาปล่อยให้คุณไปเลย จับเงินล้านไม่ได้ก็โอ้ยนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับคนที่ไม่เคยจับเงินแสนเอาเงินแสนให้ได้ก่อน สำหรับที่คนที่แบบว่าทั้งชีวิตตอนนี้อายุเท่าไหร่กันแล้วไม่เคยมีเงินล้าน เงินแสนเคยมีละแต่ยังไม่เคยมีเงินล้านมาปักหมุดเอาเงินล้านให้ได้ก่อนค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณได้ตามหมุดที่คุณได้คุณเชื่อไหมพุ่งทะยานเหมือนตอนครูได้ล้านแรกโอ้ย ขนหัวตั้ง ขนหัวตั้ง ตอนได้ล้านแรก คุณขายออนไลน์ได้ล้านแรกมันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะคะ มันคือเรื่องแบบโอ้โหที่ต้องเอามาเล่าให้คุณฟังมันคือเรื่องที่จะต้องมาบอกคุณว่าคุณทำยังไงคุณถึงจะมีล้านแรก เฮ้ยอันนี้แบบให้ฟังแบบฟรีๆเลยนะ ตามหลักนี่จะต้องไปขึ้นเวทีจับไมค์เดินได้ค่าตัวเป็นแสนนะคุณ แต่อันนี้เอามาให้คุณฟรีใน5 EP รอเลยนะคะวันที่9ถึงวันที่13ธันวานี้นะคะ